พามาดูว่านหางจระเข้มีดอกนะคะ นางมีดอกนะ เอ๋ มีดอกด้วย แล้วพามาดู ต้นหูกวางค่ะ อันนี้หูกวางนะคะ หูกวางมีดอกค่ะ ว่านหางจระเข้มีดอก หูกวางมีดอก ว้าว สวยนะคะ เป็นสีเหลือง แล้วก็ว่านสี่ทิศมีดอกนะคะ เห็นไหมคะ ออกดอกนะ อันนี้ปลูกต้นกล้าเอาไว้ นี่มีดอกเดี๋ยวบานแล้วก็จะให้ดูค่ะ แล้วนี่ อันนี้ที่ว่า กุหลาบหินค่ะ มีดอกสวยงาม อันนี้เป็นสีออกแบบชมพูชมพูนะ ดอกตะมุตะมิน่ารัก และนั่นก็สีแดงค่ะ นี่ก็ต้นผีเสื้อ เวลามืดๆนางจะหลับนะ ต้นผีเสื้อ เช้าๆมีแดดนางก็จะบาน และนี่ก็กุหลาบหินเป็นสีแดงค่ะ ดอกตะมุตะมิสวยค่ะสวย อันนี้มันเป็นต้นไม้ที่เอามาจากโฟมเรียนะ ไม่รู้อะไร ดอกมันคล้ายๆเกี้ยวกระแต สวยค่ะ เห็นไหมดอกสีขาวค่ะ แล้วหอมค่ะ หอมคล้ายๆต้นดอกมะลินะ แล้วก็นี่ ออกดอกแล้ว หอมมากนะ ดอกเขาหอมมาก หอมแบบเย็นๆ นี่สตรอเบอรี่เราออกแล้ว ออกดอกนะคะ สตรอเบอรี่นี่ปลูกขั้นบันไดค่ะ ปลูกขั้นบันไดลงไป สวยไหมคะ ภูมิใจหน้าหนาวมี สตรอเบอรี่ออกแล้ว สามีเอามาปลูกที่บันไดค่ะ สวยงามไหมคะ?